ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราจะพามาชมต้น ล่ำซำ นะครับ ที่ในสวนเราที่ใหญ่ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดในสวนเราที่ยังเหลืออยู่นะครับ ความสูงก็อยู่ที่ อยู่ที่สิบเมตรนะครับ รัศมี ไอความกว้างของทรงพุ่มก็อยู่ที่หกเมตรนะครับ ลำต้นความสูงก็อยู่ ไอ้ไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่แปดนิ้วนะครับ อันนี้ไซส์เล็กที่เราปลูก ห้าหก เดือน นะครับ ฝั่งนู้นเขาอิโต้ที่มองเห็นลิบๆเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเราเดินเข้าไปนะใต้ต้นเนี่ย อันเนี้ย ถ้าเรามองไกลๆมันก็ต้นไม่ใหญ่นะ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเข้าไปใกล้ๆแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่แปดนิ้วนะลำเอเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นมันนะ นะครับ ใบจะเป็นมันนะครับ ใบมันไม่ร่วง ไม้ตัวนี้ใบไม่ร่วง เหมาะสำหรับปลูก ใกล้บ้านเราได้ ใบไม่ร่วง ใบแน่น ใบเป็นมัน นะครับ รากก็ไม่ใหญ่ ราก มันไม่ใหญ่เหมือนไม้ตัวอื่น โตโตช้าพอสมควร เนี่ย เนี่ยคือผมเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดนิ้วนะครับ ความสูงก็อยู่ที่นั่นนะ แปดเมตรถึงสิบเมตรนะครับเนี่ยทรงพุ่มเห็นไหมโครงสร้าง ของมันนะดูแบบ มีสง่าราศีนะครับ มันมีมันเป็นธรรมชาติของลำต้น นะครับนี่คนหัวล้านยืนอยู่เนี่ย โอเค ล้านว่าไป อืม คนหัวล้านนี่สูง เมตรเจ็ดสิบสี่นะครับ มันเป็นแม่พันธุ์ของ ไม้พวกนี้ที่เรา เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงยี่สิบต้นครับแม่พันธุ์ อืมพอฤดูเก็บเม็ดเราก็จะมาเก็บอยู่ ไอ้ต้นนี้ นะครับ ที่เราเอาไปเพาะเป็นหมื่นเป็นแสนต้นนะต้นกล้า ก็มาจากกลุ่มนี้ นะครับเนี่ยกลุ่มนี้ มีป้ายติดบอกว่าห้ามเก็บเมล็ด โดยก่อนรับอนุญาต <laughs> นะครับ อันนู้นเขาใหญ่นะครับ มองเห็นริบๆเนี่ย อันนี้สางคำหมด เนี่ยล่ำซำ เนี่ยเรียกแต่ชื่อเก่าเขาอยู่เลย เดี๋ยวนี้เขาไปล่ำซำแล้ว ชื่อเขาขึ้น ขึ้นห้างกันแล้ว ชื่อนี้ชื่อนี้ไม่ คนเนี่ยติดหูนะครับ แต่ผมยังเรียกชื่อเก่าก็อยู่ ชื่อเก่าเขามีหลายชื่อ ล่ำ ทางธรรม หูหนู แผ่บารมี แล้วแต่จะเรียกแต่แต่ตอนนี้ต้องล่ำซำ นะครับ ชื่อเขาขึ้นห้าง สุดๆเลย อันนี้ไซส์เล็กนะครับ อันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีแล้วครับ พื้นที่เราดีเอดูแลดีดีๆปุ๊บ เนี่ยมันจะโตเร็วค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ หกเดือน น่าจะถึงหกเดือนนะครับ ที่ชี้ดูนะนั่นเขาอิโต้ นะครับ อันนี้บ่อน้ำที่ชี้นะบ่อน้ำใหญ่เรา เนี่ยเห็น ต้นเนี่ยต้นแม่พันธุ์ อย่างนี้ มีคนเขาขอมาให้ไปถ่ายไอ้แม่ไอ้ต้นใหญ่ต้นแม่พันธุ์ให้ดูหน่อยเขาบอกได้เนี่ยเนี่ยผมก็เลยจัดให้เขาเนี่ย จัดไปเรื่อยๆเลยถึงไม่ขอผมก็จัดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผม อยู่ในแวดวงของต้นไม้ผมอยู่ใน ทุกลมหายใจผมอยู่ในสวนสวนในป่าเนี่ยป่าทุกป่าทุกสวนของผมที่อยู่ บริเวณนี้นะ ผมไม่ แปลงนี้จะสะปราบหญ้าทำความสะอาด เพิ่งเสร็จไป นะครับ เดี๋ยวผมก็รออีกป่าหนึ่งตรงนี้ป่าแก้วแมงดา รอเครื่องไม้เครื่องมือสั่งเขาไว้อยู่ ยังมาก็เลย งดงดไว้ก่อนนิดนึง นะครับให้ดูไอ้ตรงที่โล่งๆเตียนๆก่อน นะครับเนี่ยความสูงของไอ้ลำซำ ในโคนมันนะ อันนี้ต้นเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบต้นเนี่ยต้นใหญ่ๆที่เป็นแม่พันธุ์อยู่เนี่ย เก็บไว้ ลำต้นสีดำ นะครับ มีเสน่ห์ สีสันของลำต้น สีสันของใบนะครับเป็นมัน นะครับ เป็น ไม้อยู่ได้ทุกพื้นที่นะครับ ที่ชื้นที่แล้งได้หมดปลูก ปลูกง่าย ง่ายมาก มันเป็นถิ่นกำเนิด เอามันออกออกมาจากป่าทางภาคใต้เขานะครับ เอาเพาะขยาย นะครับ นี่ก็ใช่เนี่ย อันนี้มีไซส์ไอ้ไซส์ที่ปลูกข้าวเดือน อย่างนี้ ก็ปลูกรอบๆอันไหนที่ว่างแล้วก็ปลูก นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับเนี่ยทรงพุ่มมันจะเป็น เป็นฉัตรเป็นเจดีย์นะเป็นกลมแบบ ใบมัน ที่สำคัญนะใบไม่ร่วงเนี่ยคน หัวล้านนี่ ไอ้ยกแต่ไอ้กดไลค์อย่างเดียวเลยนะ วันนี้แดดออก ไอ้ชี้นะชี้ไอ้ต้นต้นใหญ่ ต้นแม่พันธุ์เขา นะครับ ตอนมาเก็บลูกเต็มไปหมดในพื้น นี่ในต้นนี่ก็เก็บได้แล้วแต่มือถึง มันลูกมันจะสีเขียวมันจะ เล็กกว่านิ้วก้อยเรานะ เยอะ อันนี้ในที่ว่าห้าหกเดือน ก็ปลูกไปหลายหลายต้นนะครับต้นเล็กเนี่ยหลายหลายพันหลายพันหลายหมื่น นะครับเฉพาะสวนเนี่ย เขาอีโต้ในพื้นที่ของเรา อากาศดีนะครับตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะเย็นสบายเลย วันซืนเนี่ยลมลมแรงมากต้นไม้หักเยอะ หักสี่ห้าต้นแก้วมุกดาใบมันจะหนัก ถ้าพวกแก้วมุกดา ไม่หักก็ฉีกเป็นแผลนิดเดียวขาดกระเด็นหมดแหละ ไอ้ไอ้ที่เนี่ย ล่ำซำเอ้ย ไอ้บัวไอ้เนี่ยไอ้อะไรกระดิ่งนางฟ้าเงี้ยกิ่งมันจะเหนียว ไม่หักง่ายๆ เพราะใบมันเล็ก ด้วย อยู่กับต้นไม้พื้นที่สีเขียวเงี้ยมันสบายใจสบายตานะครับ มันจะเป็นไม้ไอ้ไม้ฟอกอากาศ นะครับทุกคนนะ มีพื้นที่นี่อยากให้ปลูกไม้ให้ มันจะได้ฟอกอากาศให้เรา ไม่ใช่เราต้องไปเสียเงินไปฟอก ฟอกอากาศให้ตัวเองนะฮะเราต้อง ปลูกต้นไม้เพื่อฟอกอากาศโลก นะครับ ที่ผมอยาก นำเสนอในเกี่ยวกับต้นไม้นะคือการฟอกอากาศของโลก อยู่ตรงไหนผมก็ปลูก ส่วนมากจะเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับไม้สวนไม้ล้อมอย่างเงี้ย ไม้ ไม้ผลมันจะน้อยแต่ผมจะปลูกไว้แค่ แค่กินใน ชีวิตนิดหน่อยแค่นั้น ทุเรียนก็ไม่กี่ต้นเงาะก็ตะกี้เนี่ยเงาะก็สองต้น แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว นี่นี่ก็กล้วยส่วนมากผมจะนิยมกล้วย ปลูกไว้กินแล้วก็ให้นกให้หนู กินกินกันได้หมด ในพื้นที่สิ่งแวดล้อมเรา โอเคนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้โอเคก่อน นะครับครับสวัสดีครับ